หรืออะไรไหม
สังคมคะ สังคมซันรบกวนสังคมฟังซันนิดนึงนะคะ คือว่าแซนรู้ และซันก็บอกในทุกอย่างที่ซันรู้ไม่ได้มีปิดบังอะไรเลยค่ะ คือว่าทีนี้เนี่ย
เอากล้องนั้นกล้องนั้นมั่งกล้องมา
คือซันรู้ว่าโมตกท้ายเรือหลังจากที่เดินมาฉี่ใช่ไหมคะ
กล้องสองไม่ยอม
แล้ว หลังจากนั้นเนี่ย พวกเราก็ได้วนกลับมาหาภายในไม่ถึง1 นาทีอะค่ะ แล้วเราก็ไม่หาเขาไม่เจอแล้ว นั่นคือสิ่งที่ซันรู้ แต่ ถ้าเกิดสังคมอยากได้ยินแบบที่สังคมต้องการเนี่ยซันพูดไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้น
คือยังไงเขาคนหลายคนก็ปักใจว่ามันไม่ปกติอ่ะคนเราจะไปฉี่ท้ายเรือแล้วก็ล่วงตุ๊บลงไปอย่างเงี้ย
เราจะหาความปกติจากคนเมาไม่ได้หรอกนะคะ จริงๆ แล้ว <laughs> คนเมาที่ปวดฉี่ด้วยแล้วเนี่ย คือถ้าไม่งั้นก็ต้องฉี่ราดบนเรือ แล้วที่คุณถามฉันว่าซันมีจริยธรรมหรือเปล่า คุณจำได้ไหมคะ คือซันก็ไม่ใช่คนที่แบบสวดมนต์ไหว้พระทุกวันทั้งคืน สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่ซันไม่ทำแน่ๆคือออกมากล่าวหาคนอื่นที่เราไม่รู้ข้อเท็จจริง และทำให้เขาเสียหายโดยแบบไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นนะคะ แบบนั้นเรียกว่าอะไรเหรอคะ
เพราะเขารู้สึกถึงความผิดปกติหรือเปล่าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า จากสิ่งที่หนูเล่าหรือหลายๆคนเล่าบนเรือมันอาจจะดูมันไม่สมเหตุสมผลที่ใครสักคนนึงแต่โดยเฉพาะเป็นแตงโมด้วยเนี่ยจะทั้งแผลที่ขาแผลที่หน้าหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
หลายคนก็เลยไม่เชื่อว่าแตงโมเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุแต่น่าจะมีจากเหตุการณ์อื่นมีทะเลาะวิวาทกันบนเรือไหมถามจริงๆ
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าที่ฉันคิดว่าสังคมหลายหลายท่านเนี่ยไม่เชื่อว่ามันคืออุบัติเหตุเนี่ย มันเกิดมาจากคนกลุ่มนึงค่ะ ตั้งตัวเหมือนลัทธิ เอาความคิดความเชื่อตัวเองมาเผยแพร่ให้สังคมเข้าใจผิด แล้วก็มากล่าวหาคนบนเรือให้ต้องโดนทัวร์มาลง แบบนี้มันยุติธรรมกับทุกคนไหมคะ การหาความยุติธรรมให้กับใครสักคนเนี่ย ฉันยินดีช่วยนะคะ แต่คือความยุติธรรมมันไม่ได้มีไว้สำหรับใครบางคนเท่านั้นไหม คือพวกเราทุกคนบนเรือก็สมควรที่จะได้รับความยุติธรรมเท่าๆกันไม่ต่างกันนะคะ แล้วก็ทุกคนที่รับบทแซนหรือทุกคนบนเรือค่ะ อย่าลืมดื่มแอลกอฮอล์ตรงนี้สำคัญมากนะคะ จะละเลยไม่ได้เลย เพราะว่าวันนั้นมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากพวกเราบนเรือเนี่ย ไม่ได้ระมัดระวัง เพราะว่าพวกเราไม่ได้มีใครทราบมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็เลยต่างคนต่างสบายสบายบนเรือค่ะ
แล้วคนขับเรือ
ค่ะ
แล้วคนขับเรือก็ดื่มค่ะ เพราะฉะนั้นวันจำลองนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณจะบอกว่ามันผิดกฎหมาย แต่คือคุณยังยืนยันว่าคุณจะจัดอยู่ดี เพราะฉะนั้นซันเลยสงสัยว่า แล้วเหตุผลวัตถุประสงค์ของการจัดครั้งนี้คืออะไรคะซันรบกวนตอบสักนิดนึงค่ะ เพราะซัน พยายามคิดมาหลายวันแล้วค่ะ
โอเคมีคำถามเข้ามาค่ะมีคนถามว่าแล้ววันที่เกิดเหตุทำไมคุณแซนกับเพื่อนเพื่อนถึงหายไปไม่มาออกมาพูดจาให้การกับตำรวจแบบอย่างเงี้ย
เพราะว่าวันนั้นนักข่าวเต็มเลย แล้วทีนี้เนี่ย พวกเราก็เมาด้วยหนึ่ง แล้วเราก็ ยอมรับว่าตื่นตระหนกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตอบสื่อยังไงอะไรยังไงกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่อันนี้แต่ตรงในข้อเนี้ยพวกเราผิดที่ว่ากลับบ้านก่อน
หาอยู่กี่ชั่วโมง
แต่พวกเราหาไม่ใช่ว่าตกแล้วพวกเรากลับเลยนะคะ
อืม
คือตกแล้วพวกเราหากันอยู่ 3-4 ชั่วโมงก่อนค่ะก่อนที่จะกลับ
ตรงนี้มี GPS อยู่เป็นในสำนวน
มีหลักฐาน GPS อยู่ทุกอย่างค่ะ
ว่าวิ่งหาจริงๆ
คุณแซนเป็นคนแรกไหมคะที่แตงโมตกน้ำ ต้องรู้คนแรกสิเออ
ที่ฉันเห็นใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วฉันก็ตะโกนเลย
แล้วที่รู้
แล้วเขาก็รีบวนกลับมาเลยใช่แล้วก็ไม่เจอแล้ว
อ่า เออ
ส่วนเรื่องบาดแผลที่เขาถามฉันว่าฉันเห็นแผลแล้วฉันไม่สงสัยหรอว่าเกิดขึ้นอะไรได้ยังไง
ค่ะ
ฉันสงสัยแต่ว่าฉันก็ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นได้ยังไงอะค่ะเพราะว่า
อืม
ก่อนตกไปเขาไม่มี
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยคือพอเขามีแผลแล้วจะมาถามว่าฉันไม่สงสัยได้ยังไงฉันสงสัยมีใครตอบฉันได้บอกฉันหน่อยค่ะท่านหมอที่เขาเก่งกว่าหมอ5สถาบันคนนี้ช่วยมาชี้แจงให้ฉันฟังหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นฉันก็อยากทราบมากเลยค่ะ
คนก็ยังบอกว่าเพราะเรื่องราวที่คุณเล่ามันดูโกหก
มันเป็นความจริงที่ไม่สวยงามมั้งคะแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงมันก็ไม่ได้สวยงามไปทุกอย่างไหมคะ
เออ เออมีไหมแบบคนยังเดินมาแบบคุณแซนเธอนี่ยังไงแบบ เดินมาหาเรื่องเรามีไหมยังมีไหม
ไม่มีค่ะส่วนใหญ่มีแต่ให้กำลังใจเข้าใจแต่มีแต่ในเน็ตเท่านั้นแหละที่ว่ามาด่ามานั่นมาโน่นมานี่มาเจอตัวตัวเลยแต่ละคนที่ด่าค่ะ
เออ
ข้องใจตรงไหนมาถามได้ไม่ติด
เรานี่นะ
ถามได้เลยเพราะว่าฉันก็อยากตอบมาบอกว่าฉันไม่พูดไม่พูดพูดแล้วฟังกันบ้างไหมคะ
อืม
ไปฟังอะไรก็ไม่รู้การละครทั้งนั้น
คนตายพูดไม่ได้แต่เราพอจะรู้สึกได้ว่าคนที่ก่อนจะตายเขารู้สึกยังไง